หนูมาลี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนูมาลีค่ะ และนี่เจ้าเหมียว วันนี้หนูมาลีมีเรื่องให้เพื่อนๆช่วยค่ะ แต่ก่อนอื่นไปออกกำลังกายกันก่อนนะคะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เอ๊ะ วันนี้วันจันทร์นี่นา จะได้ไปเจอเพื่อนๆแล้ว เย้ ก่อนอื่นเราก็ต้องพับผ้า เสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำ เอ๊ะ ทำไมของมันเยอะๆนะ เพื่อนๆคิดว่า ของชิ้นไหนที่ไม่ควรอยู่ในห้องน้ำบ้างคะ?
ดินสอ และนาฬิกานั่นเอง มีเพื่อนคนไหนตอบถูกบ้างคะ เอาไปเก็บดีกว่า เดี๋ยวโดนคุณแม่ดุ ดินสอต้องไว้ในกระป๋องดินสอ นาฬิกาต้องวางไว้บนโต๊ะ เรียบร้อยแล้ว ไปแต่งตัวดีกว่า เจ้าเหมียว เอ๊ะ นั่นอะไรนะ
ถึงหนูมาลี อาหารเช้าอยู่ในตู้เย็นนะคะ มีนมจืด ขนมปัง กล้วยหอม และไข่ต้ม จากคุณแม่
อาหารเช้าของหนูมาลี มีนมจืด ขนมปัง กล้วยหอม ไข่ต้ม คืออาหารชิ้นไหนบ้างนะ เพื่อนๆ ช่วยหนูมาลีหน่อยค่ะ นมจืด ขนมปัง กล้วยหอม ไข่ต้ม ใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย อ้าว รถโรงเรียนมาแล้ว
อนุบาลสอง ห้องหนึ่ง
ครูจะให้นักเรียนเลือกนิทานคนละหนึ่งเล่มไปอ่านแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ
ค่ะคุณครู
เล่มนี้เหมือนเจ้าเหมียวเลย เอ๊ะ อันไหนล่ะเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าเศษกระดาษชิ้นไหนที่ขาดจากหนังสือแมวเหมียวของหนูมาลีคะ A B C หรือ D ชิ้นดีค่ะ มีใครตอบถูกมั่งเอ่ย
หนังสือขาดละจ๊ะหนูมาลี
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ครูจะติดสกอตเทปให้
ว้าว ขอบคุณนะคะครูดาว
อ้าว ใครอ่านจบแล้วบ้างเอ่ย
หนูค่ะ ผมค่ะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ
ดีใจจัง วันนี้มีผัดไส้กรอกด้วย หนูมาลีชอบกินไส้กรอกที่สุดเลย
ใช่ใช่น้อยหน่าก็ชอบเหมือนกันน่ะ
เอ๊ะ ไส้กรอกหนูมาลีหายไปไหนน่ะ
หนูมาลีแบ่งไส้กรอกของเราไปก็ได้นะ
เพื่อนๆคิดว่าไส้กรอกของหนูมาลีถูกขโมยไปกี่ชิ้นนะ ตอนแรกมี 1 2 3 4 5 5 ชิ้น ตอนนี้ถูกเพื่อนขโมยไปมี 1 2 3 3 ชิ้น 5 ลบด้วยอะไรเอ่ย ถึงจะได้เท่ากับ3นะ 2ไงล่ะ หนูมาลีถูกเพื่อนขโมยไส้กรอกไป2ชิ้นค่ะ
เด็กชายแก้ว ครูเห็นนะว่าเธอขโมยไส้กรอกของหนูมาลี คืนไส้กรอกให้หนูมาลีซะแล้วขอโทษด้วยนะ
ครับคุณครู เราขอโทษนะหนูมารี
ไม่เป็นไรจ้ะ ไส้กรอกอันนี้อร่อยจริงๆเลย เจ้าเหมียวนี่นา มาได้ยังไงเนี่ย
เด็กๆจ๋าตื่นได้แล้วค่ะ
ฝันเหรอเนี่ย
เก็บที่นอนแล้วมากินนมจ้ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะครูดาว
หนูมาลี ไปกดน้ำอุ่นให้ครูหน่อยได้ไหมจ๊ะ ครูไม่ค่อยสบายนะจ๊ะ
ได้ค่ะ เอ๋ ไม่มีน้ำอุ่น มีแต่น้ำร้อน จะทำยังไงดีนะ ถึงจะได้น้ำอุ่นละเนี่ย ก๊อกด้านซ้าย คือน้ำร้อน เพื่อนๆคิดว่า ก๊อกด้านขวา เป็นน้ำอะไรคะ ตรงข้ามน้ำร้อนก็คือน้ำเย็นค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ คุณแม่เคยบอกว่า ถ้าเอาน้ำร้อนผสมกับน้ำเย็นจะได้น้ำอุ่น แต่ต้องใส่น้ำเย็นก่อน แล้วค่อยใส่น้ำร้อนจะได้ไม่ร้อนมือ นี่ค่ะ น้ำอุ่น
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูมาลี อ้าวทุกคนเลิกเรียนแล้วจ้ะ กลับบ้านได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เพื่อนๆ ช่วยหนูมาลีหาทางกลับบ้านหน่อยค่ะ มาดูซิว่าเพื่อนๆคนไหนตอบถูกกันบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ คุณแม่
สวัสดีจ้ะลูก แม่ทำขนมที่หนูมาลีชอบไว้ด้วยนะ
ว้าว คุณแม่ใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะ
ปะ เข้าไปในบ้านกัน
ค่ะ
จบแล้วจ้ะ